สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเตรียมรังคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คุณร้ายกาจแค่ไหนในสายตาของคนที่รักคุณชอบคุณ ร้ายอย่างไร ร้ายเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคนที่ไปเจอเครื่องคลิปนี้ตรวจสอบพลังงาน devil ของคุณ <laughs> พลังงาน toxic ในตัวของคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง เรารู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีเราจะได้ปรับเปลี่ยนนะคะ พฤติกรรมของเรา นิสัยของเราให้น่ารัก ให้ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ จะได้ไม่เกิดเวรกรรมต่อคนอื่นเนาะยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุมเนปจูนธาตุดินพฤษภกรกฎจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกฎ แอริสราศีเมษธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำแล้วก็ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 20 26 1 21 4 18 3 แล้วก็ 24ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานตัวตนของคุณ ตัวของคุณนะคะ คุณคิดว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนยังไง นะมาดูซิ คิดว่าตัวเองร้ายไหม นะมาดูพลังงานของคุณกันว่า คุณคิดว่าตัวเองร้ายไหมคุณคิดว่าคุณเป็นคนยังไง ถามตัวคุณเองก่อน อาจจะเป็นจิตใต้สำนึกของคุณนะคะที่จะบอกแทนตัวคุณคุณอาจจะปฏิเสธก็ได้นะว่าฉันไม่ได้เป็นคนแบบนี้อย่างนี้นะสามคทา ตัวของคุณนะคะ คิดแล้วก็รู้ดีเลยแหละว่านะตัวของคุณเนี่ย เป็นคนยังไง นิสัยยังไงนะคะก่อนที่จะไปตัดสินใครเนี่ยคุณน่ะคิดแล้วคิดอีกนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆที่จะแบบเหมือนกับจะมาโกรธจะมาโมโหจะมาโทษว่าคนนั้นนิสัยไม่ดีคนนั้นนิสัยแย่หรือว่าเป็นคนไม่ดีอ่ะคุณคิดแล้วแหละเพราะว่าอะไรเพราะคุณอาจจะโดนคนเหล่านั้นกระทำชำเราคุณนะคะก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่ะคือคุณเจอมากับตัวไง ไอ้คนที่มันทำร้ายคุณอ่ะนะคะเป็นสังคมเพื่อนที่ทำงานนะคะเขาก็พูดแบบนั้นทำแบบนี้นิสัยอย่างนั้นคุณเห็นกับตานั่นแหละนะคะคุณไม่ได้ไปฟังคนอื่นเล่ามาหรอกไอ้ที่ฟังเล่ามาก็คือแบบคุณต้องพิสูจน์ก่อน ว่านะคนอื่นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะคุณถึงไปตัดสินเขาแต่ตัวคุณคุณรู้ดีก่อนที่คุณจะไปตัดสินคนอื่นเนี่ยคุณรู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง คุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่ มี ความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะคือสนใจแล้วก็โฟกัสตัวเองไม่ค่อยที่จะสนใจคนอื่น นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าขยัน แล้วก็สามารถจะ ให้คำปรึกษาหรือว่าแนะนำคนอื่นได้มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นคนยังไงฉันรู้ดีว่าฉันเป็นคนขยันพึ่งได้อาศัยได้เป็นคนมีน้ำใจฉันช่วยเหลือคนอื่นได้ ฉันไม่ต้องการที่จะ ทำให้คนอื่นลำบากเพราะตัวฉันฉันจะขยันทำมาหากินเองนะคะไม่มีใครที่แบบจะมาช่วยเหลือฉันได้อารมณ์เนี้ยตัวของคุณพึ่งพาตัวเองมาตลอด นะคะแล้วก็อาศัยความรู้ความสามารถความขยัน ของตัวเองสร้างรายได้และเอาชีวิต รอดจากปัญหาอุปสรรคต่างๆแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ไปหวังพึ่งใครโกรธโมโหเครียดเก็บกดดัน ถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้าย ตัวของคุณก็เอาตัวรอดเองอะนะคะคือแบบทำใจเองแล้วก็ให้อภัยคนอื่นเขาไม่ถือโทษไม่โกรธคนอื่นนะคะเหมือนกับว่าคือไม่พยายามที่จะไม่สูงสิงหรือว่าไม่เอาตัวเองเข้าไปหาเรื่องนะคะหรือว่าไปสร้างเรื่องสร้างความวุ่นวายกับคนอื่นรู้ดีว่าฉันเป็นคนยังไงและฉันก็ รู้ดีว่าใครอะนะรู้สึกยังไงกับฉันอารมณ์นี้นะเรามาดูกันว่าตัวของคุณรู้ดีว่าคุณเป็นคนยังไงนิสัยยังไงนะเด็ดขาดจริงจังขยันขันแข็งนะคะแล้วก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน นะโฟกัสแต่เรื่องการทำงานชีวิตของตัวเอง เรามาดูกันว่า คุณคิดว่าตัวของคุณร้ายกาจเรื่องอะไรมาดูซิ พลังงานความร้ายกาจในตัวคุณเนี่ยคุณคิดว่าตัวเองร้ายกาจยังไงร้ายกาจเรื่องอะไรมาดูซิ ความร้ายกาจที่คุณรู้ว่าตัวเองอะร้ายกาจยังไง รู้ไหม รู้ไหม รู้ คุณรู้คุณตอบแบบไม่ลังเลเลยฉันรู้ว่าฉันเป็นคนร้ายกาจยังไง ฉันเป็นคนที่ no สน no care นะคะสังคมบุคคลรอบข้างคนที่สร้างความวุ่นวายสร้างความปั่นป่วนให้คุณคุณไม่สนอะนะคะแล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมันนะคะแม้ขนาดคุณมีอำนาจวาสนานะ คุณมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะบัญชาออกคำสั่งนะคะสั่งห้ามเขาได้ห้ามเขาทะเลาะกันห้ามเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้แต่คุณไม่ทำ คุณบอกเรื่องหัวมึง <laughs> นะช่างมึงสิอารมณ์นี้นะคะใครจะทะเลาะกันใครจะกัดกันตายใครจะไม่มีกินนะคะใครจะประสาทแดกนะคุณปล่อยเลยคุณบอกคุณไม่เอานะฉันอยู่แบบนี้ของฉันดีอยู่แล้วนะใครอยากจะนินทาใครอยากจะใส่ร้ายป้ายสีคันใครจะมีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องเขานะคะให้เขาไปดูแลจิตใจความคิดทัศนคติของเขาเองชีวิตของเขา นะขอให้เขามาทำงานทุกวันก็พอแล้วถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะคุณบอกว่ามาทำงานให้ฉันทุกวันนั่นแหละนะฉันจะได้แบบไม่ต้องยุ่งวุ่นวายที่จะเหมือนกับว่าไปรับรู้รับฟังนะคะคนนั้นก็บ่นคนนี้ก็บ่นว่าเหนื่อยลำบากอะไรเงี้ยด้วยพลังงานคุณเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ตัวของคุณนะคะรู้ว่าตัวคุณไร้กาจยังไงคือคุณไม่สนอะนะคะใครจะฟ้องนะคะใครจะเป็นบางช่างยุใครจะฟ้องคนนั้นคนนั้นนิสัยอย่างนี้คนนี้ขี้อิจฉาคนนั้นนะคะคุณบอกคุณไม่สนคุณไม่เอา <laughs> คุณไม่ฟังนะคะบ่นมาเถอะนะคะแต่ฉันก็ทำอะไรเขาไม่ได้ฉันจะไปเปลี่ยนนิสัยเขาได้ยังไงก็เขาเป็นคนแบบนี้นิสัยเขาเป็นแบบนี้เนอขอให้เขาแค่มาทำงานกับฉันเนี่ยทุกวันก็พอแล้ว นะและพลังงานคุณคือแบบถ้าแบบคุณเป็นพนักงานธรรมดาหรือว่าบุคคลธรรมดานะคุณบอกว่า คุณไม่ต้องการที่จะสุงสิงกับป้าข้างบ้านนะคะโดยเฉพาะป้าข้างบ้านที่มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณหรือว่าชอบจะเล่าเรื่องคนนั้นคนนี้ให้คุณฟังคุณบอก ฟังไปอย่างนั้นแหละนะคะฟังเหมือนเอาหูทวนลมไปเหมือน เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังฟังแล้วก็นะคุณก็เหมือนกับว่าเข้าใจอะนะว่าป้าข้างบ้านไม่มีเพื่อนคุยนะนี่คือพลังงานของคุณคุณแบบไม่สนใจใครเลยอะคุณไม่เอาอะไรเลยคุณไม่แคร์อะไรเลยใครจะยิงกันตายใครจะกัดหัวกันกินใครจะจนใครจะรวยคุณไม่สนคุณไม่แคร์นะคุณใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขนะคะอยู่กับงานอยู่กับชีวิตของคุณนะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์นู่นนะคะปล่อยให้เขาทำงานไปนะคะ เรามาดูกันว่า คุณร้ายกาจแค่ไหน ในสายตาของคนที่เขารักและก็ชอบคุณนะคะมาดูซิ แรนดอมในสายตาของคนที่เขารักและก็ชอบคุณอาจจะเป็นนะคะพลังงานของสามีคนรักพ่อแม่นะคะคนที่เป็นเพื่อนรักของคุณมาดูซิว่า คุณ ร้ายกาจแค่ไหนในสายตาของคนที่รักคุณนะคะ พลังงานของคนที่เคยเป็นครอบครัวคุณเคยเป็นภรรยาเป็นสามีของคุณนะคะ อดีต คือความสัมพันธ์เนี่ยมันจบไปแล้วแหละ มันน่าที่จะมีปัญหากัน มันน่าที่จะมองหน้ากันไม่ติดมันเข้าใกล้กันไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าคุณเนี่ยร้ายจริงๆนะ คุณน่ะนะคะเหมือนสามารถจะทำใจได้ ลืมเขาได้ยังไง นะคะคุณร้ายกาจที่สุดคุณลืมความสัมพันธ์ตั้งแต่เก่าก่อนนะคะอดีตความสัมพันธ์ของเขากับคุณเนี่ยคุณลืมเขาได้ยังไง คุณทำใจได้ยังไง คุณตัดจบเขาได้ยังไงนะ คนที่รักคุณ คนที่เป็นภรรยาเป็นสามีเป็นครอบครัวเก่าของคุณเนี่ยนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนที่แบบไม่สนจริงๆเลยนะ แล้วคุณก็ทำใจได้อย่างรวดเร็วด้วย คุณไม่สนใจอ่ะ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะทุกข์ใจเศร้าใจก็ได้นะ แต่ว่าภายนอกเขาเห็นว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ลืมเขาไปแล้วอ่ะ เป็นคนที่แบบไม่สนใจ ไม่เอาอะไรเลยนะ ไม่เคยถามไถ่เรื่องราวของเขาเลย เขามีความสัมผัสรับรู้ว่าคุณใจดำจริงๆนะคะ กับคนรักเก่า สามีเก่าแฟนเก่าหรือเปล่านะคะ บ่นว่าคุณเนี่ยไม่สนใจเขาเลยนะ ไม่เคยรักเขาเลยนะคะ รักแล้วทำไงได้เนาะ ในเมื่อมันจบกันไปแล้วนะคะ และคุณร้ายกาจแค่ไหนอย่างไรในสายตาของคนที่รักคุณ เขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามจะถามเรื่องราวของคุณมาตลอดเลยนะ อยากรู้เรื่องราวของคุณวิถีชีวิตของคุณ เขาเครียดเรื่องของคุณมาตลอดเลย คิดแต่เรื่องของคุณ อยากจะถามไถ่เรื่องราวของคุณนะ แล้วก็มีการสอดส่องนะคะ ชีวิตของคุณมาตลอดเลย แต่ตัวของคุณเนี่ย เคยบ้างไหม เคยที่จะถามถึงชีวิตเขาบ้างไหม เคยที่จะส่อง เคยที่จะดูชีวิตของเขาบ้างไหม คุณตัดสินใจที่แบบตัดจบเขาไปแล้วนะคะ ไม่สนใจเขาอีกเลย มีแต่เขาคนเดียวเนี่ยที่มีความรู้สึกว่ายังรัก แล้วก็คิดถึงคุณอยู่ นี่คือคนที่รักคุณนะ บอกว่าเขาเนี่ยถามไถ่ถึงเรื่องราวของคุณตลอดเลย กับเพื่อนกับฝูงกับสังคมกับคนรู้จัก แต่คุณไม่เคยที่จะถามนะคะ ไม่รู้ว่าคุณถามหรือเปล่า แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่เคยที่จะแบบทำอะไรเลยอะนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วจะทำอะไรให้รู้ได้ยังไงเนาะ บางทีคุณอาจจะถามก็ได้ แต่คุณเหมือนกับมีความรู้สึกว่า ถามไปก็แค่นั้น ในเมื่อมันจบไปแล้ว และคุณร้ายกาจอย่างไรเรื่องอะไร เขาบอกว่าถ้าหากคุณเนี่ยอยู่ไกลจากเขามาก คุณไม่เคยช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือว่าไม่เคย เรียกว่า สอดส่องนะ ถามไถ่ความทุกข์ นะ ที่เขาเจอเลยตั้งแต่จบกับคุณไป ตั้งแต่เลิกกับคุณไป คุณไม่เคยกลับมาถามเขาเลย กลับมาใส่ใจเขาเลย กลับมาดูแลในเรื่องของการเงินเขาเลยนะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นภรรยาเป็นสามีกันเลยเนาะ บอกว่าเนี่ย คุณไม่เคยที่จะแบบส่งเสียเลี้ยงดู หรือว่าถามไถ่ว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง มีแฟนหรือยัง พอคุณไปมีความสัมพันธ์ใหม่แล้ว หรือว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วนะคะ คนคนนี้เขาบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของคุณ ถ้าแบบคุณไม่มีแฟนคุณก็เหมือนกับว่า คุณใช้ชีวิตโสดแบบคือไม่สนใจใยดีใครอะทำแต่งาน หาแต่เงิน ได้เงินมาแล้วเอาไปไหน นะคะ ทำไมไม่ถาม ทำไมไม่ส่งไปให้เขาใช้บ้างอารมณ์นี้นะ เหมือนกับว่าคุณไม่ช่วย ดูแลนะ ค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับเขาเลย ถ้าเขาเป็นภรรยาเป็นสามีเก่าของคุณนะคะ และ คุณร้ายกาจ แค่ไหนในสายตาของคนที่รักคุณ บอกว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีการทำงานที่เหมือนกับเรียกว่าไม่หยุดนิ่งนะคะ คืออาจจะมีธุรกิจการงานที่เหมือนจะต้องเดินทางไกล บ่อยๆ แล้ว ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับพยายามจริงๆแล้วมันไม่ใช่ธุรกิจการงานที่คุณพยายามทำปะ แต่มันเป็นการที่ตัวของคุณพยายามที่จะเดินทางบ่อยๆทำงานบ่อยๆทำงานไม่อยู่นิ่งไม่อยู่กับที่อ่ะคือแบบทำตัวไม่ว่างเพื่อที่จะหนีเขาหรือเปล่าเขาบอกอย่างนี้คุณร้ายกาจแบบนี้เลยการที่ตัวของคุณแบบเอางานมาอ้างเนี่ยแล้วก็เดินทางบ่อยๆโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะเล่นนะโซเชียลก็บล็อกไม่โพสต์โซเชียลอีก แสดงว่าตัวของคุณเนี่ยต้องการที่จะปกปิด ชีวิตของคุณเรื่องราวของคุณไม่ให้เขารู้หรือเปล่านะคะคุณจงใจที่จะปิดบังชีวิตของคุณหรือเปล่าจงใจที่จะหลบหนีไม่อยากจะเจอหน้าเขาหรือเปล่านะคะอะไรจะขนาดนั้นเกลียดยิ่งกว่าอะไรอีกเหรอไม่อยากจะเห็นหน้าไม่อยากจะเจอหน้าโซเชียลก็ไม่โพสต์ไม่อยากจะให้รู้เรื่องราวอะไรเลยนะคะนี่แหละ และ คุณร้ายกาจแค่ไหนในสายตาของคนที่รักคุณบอกว่าเขาน่ะเครียดมากรู้ไหม เขาเนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับคิดอยากจะหาคำพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนขอโทษคุณนะเหมือนขอคืนดีกับคุณหรือว่าทำให้คุณเหมือนกับ เรียกว่าให้อภัยหรือว่าอโหสิกรรมเขาอะนะแต่เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยน่าที่จะไม่สนใจนะ แม้แต่จะพูดจะจากัน แม้แต่จะคุยกันนะคะคุณไม่สนเลย คุณใช้ชีวิตโนสนโนแคร์จริงนะเจ็ดดาบเนี่ยทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้อะนอกจากจะแบบรู้สึกว่าคุณร้ายกาจแล้วยังหมั่นไส้คุณอีกว่าคุณเนี่ยทำตัวเหมือนเด็ก โตแล้วนะก็ยังทำตัวขี้งอนเหมือนเด็กอีกนะเหมือนเขาจะง้อคุณแต่คุณก็ไม่คืนดีอ่ะคุณหนีอ่ะคุณหนีเขา นะคุณแบบงอนเขาโกรธเขาโมโหเขาแบบคือเขาทุ่มเทความรักให้คุณมากแค่ไหนนะเหมือนอยากจะ เรียกว่าขอคืนดีกับคุณเนี่ยนะงอนง้อขอคืนดีกับคุณแต่คุณนะทำตัวแบบไม่สนจริงๆนะไม่เอาจริงๆเลยปฏิเสธนะการงอนง้อขอคืนดีจากเขา นะคะและคุณร้ายกาจแค่ไหน ในสายตาของคนที่รักคุณ The Judgment เขาบอกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขารอให้คุณติดต่อไปหาเขา หรือว่าพูดคุยกับเขานะคะหรือว่าเรียกร้องความสนใจจากเขาอย่างนิดก็อย่างน้อยๆก็แบบแสดงออกอะไรสักสิ่งบางสิ่งบางอย่างให้เขารู้หน่อยว่าคุณเสียใจให้เขารู้หน่อยว่าคุณรักแล้วก็ยังคิดถึงเขาอยู่แต่ไม่เลย คุณไปสนใจสิ่งอื่น คุณไปทำสิ่งอื่น คุณไปทำงาน คุณไปหาเงินนะ คุณไปอยู่กับงาน ไปอยู่กับชีวิตของคุณนะ คุณอยู่กับความสุขของคุณ ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเนี่ย โอ้โห เรียกว่าเย็นชามากๆนะคะ เป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง เจ้าชายน้ำแข็งไปเลยอ่ะ เหมือนตัดเขาออกจากชีวิต เห็นเขาแบบเหมือนเป็นขี้หมูขี้หมาเลยนะ ที่ไม่มีความสำคัญ ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณเลยอ่ะ เห็นแต่งาน เห็นแต่เงินสำคัญกว่าเขาอีก อะไรจะขนาดนั้น <laughs> มองเขาเป็นขี้หมูขี้หมาไปเลยใช่ไหม ฉันเห็นเงินดีกว่าไง <laughs> ฉันเห็นงานสำคัญกว่านะคะ เพื่ออนาคตของฉันอารมณ์นี้เนาะ และคุณร้ายกาจแค่ไหนในสายตาของคนที่รักคุณ The Magician คุณชี้ฟ้านะ ชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้าแล้วคุณบอกว่า จะใหญ่คับฟ้ามาแค่ไหน <laughs> ใครจะใหญ่มาจากไหน ใครจะสร้างความวุ่นวายอย่างไร ฉันไม่สนนะ ใครจะบ่น ใครจะว่าอะไร ใครจะนินทาอะไร ฉันไม่แคร์ นะ คำพูดของ ทุกคนนะ ที่สร้างความเจ็บปวด สร้างความเสียใจนะ ให้กับคุณ คุณบอกคุณไม่สน คุณไม่สนใจอ่ะ จะพูดดีฉันก็ไม่สนนะ พูดไม่ดีฉันก็ไม่เอานะ คุณเหมือนกับอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณเก็บเนื้อเก็บตัว ทำภารกิจการงานของคุณ คุณไม่สนว่าใครจะใหญ่มาจากไหน ใครจะแบบมากลางใส่คุณแค่ไหน คุณบอกไม่สนอ่ะ แล้วไงอ่ะนะคะ ชีวิตใครชีวิตมันนะคะ ฉันรักตัวเอง ฉันอยู่กับตัวเอง ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันทำนะคะ งานน่ะหนักกว่าอีกนะคะ ฉันไม่สนหรอกคำพูดนะ คำเห่านะคะ หรือว่าคำนินทาอะไรต่างๆเนี่ย คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ และคุณสามารถบริหารจัดการจิตใจของคุณนะ ให้เข้าใจถึงการกระทำของคนเหล่านั้นได้ เขาจะพูดเอาแต่ใจตัวเอง เขาจะนินทาคุณ เขาจะใส่ร้ายป้ายสีคุณแค่ไหนคุณไม่สนอะนะคะ และพลังงานของคนที่รักคุณก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะ แล้วก็รู้อะไรเยอะด้วย บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ จิตใจ ตัวเองได้อะ The Magician เนี่ยเก่งแบบโอ้ นะ เก่งจนหน้าหมั่นไส้นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เอง และคุณร้ายกาจแค่ไหนในสายตาของคนที่รักคุณ คุณนิ่งมากนะคะ คุณแบบอยู่ในพื้นที่ของคุณไม่รู้ทำอะไรงุบงุบงิบงิบนะคะ สร้างรายได้สร้างความร่ำรวยสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะ แต่ภายนอกดูเหมือนเป็นคนไม่มีอะไรนะ ดูอ่อนโยน ดูน่ารักจิตใจดี มีเมตตานะคะ แต่แอบไปทำอะไรก็ไม่รู้ ทำอาชีพการงานที่แบบไม่เปิดเผยด้วยนะ นะคะ คืออยู่ดีๆก็โผล่มารวยแล้ว อยู่ดีๆก็ประกาศให้คนอื่นรู้ว่าเนี่ยฉันรวยอะนะคะ ใครมีอะไรกับฉันหรือเปล่า ฉันมีตังค์ใช้ ฉันรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอยู่ดีกินดีมีความสุขนะ ความทุกข์ใดๆไม่สามารถที่จะเข้ามากล้ำกลายฉันได้ นะคะ ตัวของคุณคือแบบจะทุกข์จะสุขจะร้อนจะหนาวนะ ไม่มีใครมองออกเลยว่าคุณทำอะไรคุณร้ายกาจจริงๆนะคุณเก็บตัวเงียบคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแบบใครก็แบบสุงสิงกับคุณไม่ได้ใครก็ไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรอยู่นะ The Empress เนี่ยท่ามกลางความที่แบบสวยหล่อ perfect นะจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะใจบุญสุนทาน แต่ก็มีความเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเหมือนหยุดทำงานหยุดทำมาหากินได้อะ คุณเข้มแข็ง นะคะแล้วคุณก็ไม่เปิดเผยด้วยว่าคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนกับสิ่งที่ผ่านมานะคะไม่มีใครรู้หรอกนะสิ่งที่คนอื่นเขาเห็นก็คือพยายามจะสอดรู้สอดเห็นชีวิตของคุณนี่แหละนะคะแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นี่แหละคือสิ่งที่คุณทำให้เขานะคนที่รักคุณหรือว่าบุคคลใกล้ตัวนะ มองว่าคุณร้ายกาจที่สุดไม่รู้ทำอะไรแหละนะ เงียบๆนิ่งๆไพ่อยากจะบอกอะไร ถ้ามีคนเขามองว่าเราเป็นคนร้ายกาจแบบนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะ หกดาบ เราก็ไม่สนไม่แคร์นะเราก็ไปของเราเรื่อยๆนะคะ พายเรือตะลุตุ๊บป่องไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยขอบเขตพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วสิ่งที่คุณนะเหมือนกับมีแล้วคนอื่นมองเห็นคือแบบไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรอะนะไม่ว่าจะโปร่งใสหรือว่าจะมืดบอด นะคะคุณรู้ดีแหละ ว่าควรจะทำอย่างไร ควรจะคิดอย่างไรนะคะ The Devil เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่แบบเอาตัวรอดได้ นะใครจะมาในรูปแบบไหนฉันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วฉันอยู่ได้ฉันอยู่สบายฉันอยู่คนเดียวได้ฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันฉันจะทุกข์จะร้อนจะสุขจะหนาวจะเจ็บปวดจะเสียใจนะฉันก็นะสิ่งที่ฉันโฟกัสคือความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จและความสุขนะภายใต้ที่คนอื่นน่ะเครียดกับคุณนะมาปวดหัวกับคุณทำไมก่อนนะคะคือแบบว่าเห็นคุณนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของคุณหรือว่าทำงานหรือว่าเฉยหรือว่าแบบไม่สนใจใยดีใครเนี่ย คือแบบไม่ได้สนใจ เหตุการณ์เรื่องราวหรือว่าพฤติกรรมของคนอื่นๆที่ทำร้ายคุณนะคุณแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคุณรู้จักให้อภัย คุณรู้จัก ทำจิตใจของตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องนะปลอดโปร่งโล่งสบายพลังงาน toxic ใดๆไม่สามารถทำให้คุณนะหม่นหมองได้เลยอารมณ์นี้ นะคะแล้วก็เลยทำให้คนอื่นเครียดไปกับคุณนะครับปสดแทนคุณเองนะเพราะว่าเขาอยากรู้เรื่องของคุณแต่เขาไม่รู้นะคะว่าคุณทำอะไรอยู่นั่นแหละนะคะก็ปล่อยให้เขา นะคิดว่าคุณร้ายกาจนะ ก็ประมาณนี้นะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ